กินยำแซ่บๆกับเส้นที่ไม่อ้วนนะครับยำเส้นแก้วครับแล้วก็เส้นกรึบๆหนึบๆดีจังเลยนะครับเมนูนี้อ่ะเริ่มนำเส้นแก้วลงไปลวกในน้ำร้อนแนะนำนะครับลวกแป๊บเดียวก็พอครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเละหมดนะให้มันกรึบๆหนึบๆไว้ครับอย่างนี้เลยครับอ่ะแล้วก็นำเห็ดลงไปลวกต่อเลยครับวันนี้ใช้เป็นเห็ดชิมิจินะครับใครจะเลือกใช้เป็นเห็ดตัวไหนตามที่ชอบได้เลยนะครับ ในส่วนของวัตถุดิบปริมาณทั้งหมดเนี่ยได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ ต่อไปก็นำกุ้งลงมาลวกเลยครับ ถ้าใคร อยากจะเพิ่มเนื้อสัตว์อะไรก็ลวกเพิ่มได้ตอนนี้เลยนะครับจะเป็นปลาหมึกจะเป็นไก่จะเป็นหมู นี่แหละครับลวกไว้เท่านี้พอครับแล้วก็ตักขึ้นพักไว้เริ่มตั้งกระทะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยหมูสับครับเราจะรวนหมูสับให้มีรสมีชาติออกมาก่อนเลยนะครับให้มีความให้สุกก่อนเลย นี่นะครับน้ำก็จะมีความขลุกขลิกแล้วก็มีรสหวานของหมูออกมาด้วยนะครับอันนี้สำคัญเลยครับ แล้วเราก็ไปเทลงใส่ถ้วยไว้ครับเตรียมจะประกอบร่างแล้วครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับ น้ำกระเทียมดองครับเพิ่มความหวานเข้มข้นขึ้นแล้วก็น้ำตาลเคี่ยวครับ สูตรนี้นำไปทำขายนี่เด็ดเลยนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพได้ด้วยแล้วก็พริกจินดาจะโขกหรือจะปั่นมาก็ได้นะครับ ความเผ็ดก็ตามที่ต้องการเลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดก่อนครับ ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ แล้วก็ใส่เส้นแก้วที่เราได้ลวกไว้เนี่ยครับลงไปเลยครับโอ้โหเขามีความใสความกรึบนะแล้วก็ตามด้วยกุ้งตามด้วยเห็ด สิ่งที่ลวกไว้ทั้งหมดครับนำมาประกอบร่างกันให้หมดครับ แล้วก็ใส่หอม หอมแดงหรือหอมแขกก็ได้ครับแล้วก็ มะเขือเทศครับ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีครับ พูดไปนี่ก็น้ำลายหกไปนะครับแม่ดูแล้ว แซ่บจริงๆเลยครับ ใส่ด้วยเพิ่มใบตั้งโอหรือขึ้นช่ายลงไปนะครับเพิ่มความหอมครับ จะใช้ตั้งโอหรือขึ้นช่ายผมว่าเหมือนเหมือนกันเลยครับกลิ่นคล้ายกันนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าสักทีหนึ่งเบาๆครับณตอนนี้เดี๋ยวคงจะต้องไปซื้อน้ำลำไยมาเพิ่มแล้วล่ะครับ น้ำลำไยสักสามขวดนะเด็ดทีเดียวครับลองทำกันดูครับ